ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จารย์เดียอีกแล้วนะครับทำไมต้องจุดสองสอง แอล อาร์ จุดสองสอง แอล อาร์ เท่านั้นนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ เลือกซื้อปืนนะครับในบ้านว่าทำไมถึงต้องมีปืนจุดสองสอง แอล อาร์ ปืนจุดสองสอง แอล อาร์ นะผมต้องขอบอกเลยว่ามีหลายแบบหลายแบบหลายทรงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนไรเฟิลแบบนี้นะครับ อันนี้ปืนไรเฟิลขึ้นลำยิงขึ้นลำยิงนะครับ เป็นปืน ทรง เอ อาร์ สิบห้า ปืน semi-auto ครับ ยิงทีละยิงกึ่งอัตโนมัติได้ ปืนสั้นไม่ว่าจะเป็น แบบ กึ่งอัตโนมัติก๊อกสี่สิบสี่อะไรเงี้ยนะครับจุดสองสอง หรือพวกปืนลูกโม่อะไรเงี้ยนะครับ หลายท่านนะครับใช้เป็นขนาดจุดสองสอง เห็นว่าขนาดเขาเล็กขนาดนี้นะครับ แต่เล็กพริกขี้หนูแน่นอนนะครับ อำนาจหยุดยั้งอำนาจทำลายล้างเนี่ยไม่แพ้กับพวกปืนขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ทำไมถึงต้องเลือกจุดสองสอง แอล อาร์ ผมบอกเลยว่า เหตุผลหลักๆเลยนะครับ ราคาเขาถูกนะครับ ราคาเขาถูกสมัยก่อนนะครับ ลูกละบาทสองบาทนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นี่แพงขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ราคาประมาณ ห้าหก บาทนะครับ เริ่มต้น ขนาดประมาณ ห้าหก บาท แต่ก็ยังถือว่าถูกกว่ากระสุนขนาดอื่นๆนะครับ เหมาะสำหรับที่จะนำมา ฝึกซ้อมนะครับ ใช้ เป็นสายล่าได้สำหรับสายล่าที่ต้องการทำมาหากินนะครับ อยากจะแบบไปล่านกล่าหนูอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมไม่ขอพูดถึง ประมาณนั้นนะครับ หรือแม้กระทั่งสายยิงเป้า ซื้อกล้องเล็งมาติดแบบนี้ เป็นปืนไรเฟิลหรือยิงศูนย์เปิดนะครับ เป็นปืนที่ควรจะมีในบ้านนะครับ ก็คือปืนขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ เอาไว้ฝึกซ้อม เอาไว้แข่งกีฬา เอาไว้เป็น ของสายล่านะครับ ก็เป็นอีกขนาดหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะครับในสังคมบ้านเรานะครับ นอกจากขนาดอื่นๆแล้วนะครับ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยชอบปืนไรเฟิลมากนะครับ ชอบปืนไรเฟิลคือปืนยาวชักยิงทีละนัดนะครับ ยิงระยะไกล ยิงเปลี่ยนระยะมาปรับกล้องเล็งนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าดูหนังเยอะครับ
เสียงอีเล่ทำไมรู้สึกมันนิ่มๆนะครับ
แต่ทำไมต้องมาเลือกจุดสองสองเป็นกระบอกแรก เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อพวก สองสองสาม พวก สามศูนย์แปด นะครับ พวกนั้นเนี่ยกระสุนหนึ่งนัดเนี่ยยิงจุดสองสองได้หลายกล่องเลยนะครับ เพราะว่ากระสุนมันแพงครับ ไม่เหมาะที่จะนำมา ฝึกซ้อมในในช่วง ต้นๆนะครับ บอกเลยว่าฐานะอย่างผมนะครับ เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย ถ้าซื้อพวก สามศูนย์แปด อะไรมายิงเนี่ย รับรองกระเป๋าแบนแน่นอน เงินเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยน่าจะหมดไปกับกระสุนนะครับ ราคาปืนก็แพงแล้วค่าราคากระสุนก็ยังแพงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มต้นเลยนะครับ ใช้จุดสองสอง ฝึกซ้อมให้ รู้ก่อน รู้ใจปืนก่อน รู้รู้วิธีการตั้งกล้องก่อน พอเราไปเปลี่ยนขนาดหัวกระสุนเพิ่มขึ้น ระยะไกลขึ้นเนี่ย เราจะมีพื้นฐานจากตัวนี้ไปนะครับ เราจะมีพื้นฐานจากปืน ขนาดเล็กไปนะครับ แล้วก็ค่อยขยายขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับ อย่าง ผมสอบถามเพื่อนที่เป็นทหารนะครับ เขาก็เริ่มจากทที่เป็นทหารหน่วยสไนเปอร์นะครับ เขาก็เริ่มจากจุดสองสองนี่แหละครับ เริ่มยิงเริ่มตั้งเป้าดูจุดตกกระสุน วัดแรงลมอะไรเขาก็เริ่มจากจุดสองสองขึ้นไปนะครับ ไปในระดับที่สูงขึ้น ถ้ายิงจุดสองสองยังไม่ผ่าน ไปยิงแล้วกระสุนใหญ่ขึ้นก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ควรจะ มีไว้ นะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นในการยิงปืน จะพูดถึงเรื่องปืนสั้นอ่ะปืนสั้น ปืนสั้น ผมขอเคลียร์ปืนก่อนครับ อ่ะปืนสั้นนะครับ ปืนโดยเฉพาะปืนกล็อกเนี่ยถ้า ชื่อรุ่นมันคือกล็อกสี่สิบสี่นะครับ อันนี้เป็นกล็อกสิบเจ็ดนะ หน้าตามันคล้ายๆกันนี่แหละครับ กล็อกสี่สิบสี่ เป็นปืนกล็อกที่มีขนาด caliber เท่ากับจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ก็คือ ถ้าท่านใดที่มีลูกหลานหรือว่า ครอบครัวที่อยากจะเริ่มต้นในการ ยิงปืนเนี่ย อาจจะเริ่มต้นจากจุดสองสองนะครับ เป็นปืนสั้นให้เขาลองไป ยิงดูก่อน ถ้าทำกลุ่มได้แล้วก็ค่อยขยับไปยิงเก้ามม เพราะว่าเขาจะไม่ได้ตื่นแรง recoil นะครับ แรง recoil มันจะ ไม่แรงเท่าพวกเก้ามม ขึ้นมานะครับ เหมาะเหมาะสำหรับท่านที่มีลูกหลานนะครับ ที่กำลังฝึกยิงปืน ปืนสั้นก็เหมาะเหมือนกันนะครับ ขนาดจุดสองสอง หรือจะเป็นพวกปืนลูกโม่อะไรเงี้ยนะครับ แรง recoil มันต่ำ แล้วก็เสียงไม่แรงไม่ดังมากนะครับ เสียงไม่ดังมาก ดังแป๊ะแป๊ะนะครับ แต่ว่าอำนาจทำลายล้างเขาก็สูงอยู่เช่นกัน นะครับ คนที่บอกว่าจุดสองสอง อ่า อำนาจทำลายละอำนาจทำลายเขาเรียกว่าอะไรอำนาจหยุดยั้งมันต่ำใช่ครับ <laughs> เพราะว่ากระสุนหน้าตัดกระสุนมันเล็กนะครับถ้ายิงก็อาจจะทะลุไปแต่ถามว่าถ้ายิงโดนจุดสำคัญตายไหมครับตายครับ บอกเลยนะครับ ถ้ายิงโดนจุดสำคัญตายไม่ตายนะครับก็ หลักๆก็คือเอาไว้ซ้อมครับ หลักๆก็คือเอาไว้ซ้อมยิงเป้าฝึกสมาธิครับโดยเฉพาะยิงปืนยาวไรเฟิลแบบเนี้ย เหมาะสำหรับการฝึกสมาธิมากนะครับ ใครที่ ยิงปืนแม่นๆเนี่ยแสดงว่าสมาธิเขาสูงมากนะครับ อ่าอีกอย่างก็ราคาถูกครับราคาถูก ก็เหมาะเลยนะครับสำหรับ ปืนกระบอกแรกๆนะครับที่จะเอาไว้ ฝึกซ้อมนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะแบบ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินอย่างจริงจังมากมายนะครับ ก็ แนะนำว่าให้ใช้ปืนจุดสองสอง แอล อาร์ เป็นกระบอกแรกหรือกระบอกที่สองนะครับ เอาไว้ฝึกซ้อมนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับจุดสองสอง ลูกแค่นี้